สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมาแกะกล่องกับเจ้าตัว Redmi A ห้า เครื่องศูนย์ Thai ในปี สองพันยี่สิบหก กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มจาก Xiaomi ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาเต็มคือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผม ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ทางแอปส้มหรือแอปฟ้า หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ที่พี่ทำการกดมาใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน มาดูว่าในการดีไซน์ตัว packaging ตัวกล่องจะเป็นอย่างไรบ้าง และหน้าเขียนว่าตัว Redmi A ห้า นะครับ จะมีโลโก้ของตัว Xiaomi กับกล้องหลังให้มาความคมชัด สามสิบสอง พิกเซล มี เอ ไอ Dual Camera กับหน้าจอให้มาใหญ่จริงครับ หกจุดแปดแปด นิ้ว หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมแบตให้มาก็ถือว่าใหญ่ผม ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์พร้อมด้วย fast charge ให้เรามา สิบห้า วัตต์นะครับ อันนี้คือเครื่องศูนย์ Thai เลยนะครับ นี่สามารถทำการปลดล็อกโดยการสแกนนิ้วมือบริเวณด้านข้างที่ปุ่ม power ตัวนี้ก็มีให้เรามาพร้อมด้วย ซี พี ยู ที่มีความเร็วความแรง Octa-core ซี พี ยู Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ นะครับผม มาดูว่าในการแกะกล่องสัมผัสกับตัวเครื่องจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอการแกะกล่องเลยนะครับ มาดูว่าในการดีไซน์ในปีนี้จะมีความสวยงามมากน้อยเพียงใดผมกับตัว Redmi A ห้า นะครับ นี่ มาดูนะครับผมว่าตัวเครื่องจะเป็นอย่างไรบ้างผม คืออันนี้แกะออกมามาดูว่าเป็นอย่างไร แกะออกมาก็เจอกับตัวคำว่า Redmi นะครับผมอยู่บริเวณหน้ากล่องของตัวเครื่องเลยนะครับผมนี่ครับ ก็เขียนว่า Redmi A ห้า อันนี้คือตัวเครื่องนะครับ ผมเปิดออกมาก็เจอตัวเครื่องนะครับ มาดูว่าตัวอุปกรณ์ในกล่องจะเป็นอย่างไรบ้าง ให้อะไรมาบ้างนะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่ก็จะมีนะครับผมนี่ครับ อันนี้คือตัวเข็มจิ้มซิมผมให้เรามาเรียบร้อยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัวนี่หัวชาร์จครับ ซึ่งเป็นหัวชาร์จที่รองรับในการชาร์จไว้ที่ สิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็จะมีตัวสายชาร์จให้เรามาเรียบร้อย เป็นพอร์ต Type A to C ให้เรามา ผมถือว่าอุปกรณ์ให้เรามาครบจริงครับ ตามด้วยอุปกรณ์ในกล่องก็จะเป็นคู่มือนะครับ ผมให้เรามาอันนี้นะครับ นี่ อันนี้คือคือคู่มือนะครับที่เป็นตัวภาษา Thai ผมสามารถทำการศึกษาคู่มือเพิ่มเติมได้นะครับผมซึ่งนี้พีชอบมากก็คือช่องใส่ซิม คือมีด้วยกัน สาม ช่องนะ มีช่องใส่ตัวนาโนซิม สอง ช่อง แล้วก็ช่องใส่ตัว micro SD card อีกหนึ่งช่อง คือสามารถเพิ่มตัว micro SD card ได้นะครับผมตัวนี้ แล้วก็อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีนะครับผมนี่ครับ อันนี้คือเป็นเคส ซึ่งเป็นเคสใสนะครับที่สามารถโชว์ตัว body ของโทรศัพท์มือถือออกมาได้นะครับ อันนี้คือตัวเคสนะครับ ซึ่งถือว่ามีความสวยงามในการดีไซน์ของตัวเคสได้อย่างลงตัวจริงครับ มาดูว่าในการดีไซน์นะครับผมของตัวเครื่องจะเป็นยังไงบ้างในการออกแบบกับมือถืองบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ นี่พอพีออกมาผมก็เจอกับตัว body ของตัวเครื่องนะครับ ก็ถือว่าในการดีไซน์ของฝาหลังมีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ ด้านหลังนี้สามารถทำการลอกสติกเกอร์ออกได้นะครับ พี่ขอทำการแกะออกเลยนะครับ นี่เราแปะไว้ที่กล่องเลยเลยผมตัวนี้นะครับ อันนี้คือการดีไซน์ถือว่าเก็บการ detail ออกแบบได้อย่างสวยสดงดงามจริงครับ ซึ่งพีชอบในการออกแบบมากถือว่า Redmi A ห้า ออกแบบมาเหมือนกับมือถือราคา rate หกถึงเจ็ดพัน เลยนะครับ ถือว่าดีไซน์มีความพรีเมียมในการออกแบบจริงครับ ความบางให้มากับความบาง แปดจุดสองหก มิลลิเมตร กับตัว body หนักให้มา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กรัมนะครับ ก็ถือว่าน้ำหนักในการพกพาก็ถือว่าพกพาได้ง่ายนะครับ นี่อันนี้คือการดีไซน์ถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมในการดีไซน์ของตัวเครื่องเลยนะครับผม อันนี้คือด้านหน้าเนาะก็เขียนว่าตัวนี้สเปคเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หน้าจอ หกจุดแปดแปด นิ้ว display ผมนี้สามารถทำการลอกออกได้ผมนี้ครับอึ๊บ อันนี้พี่ทำการลอกตัวนี้ออกนะครับผม อันนี้คือหน้าจอเต็มๆของตัวเครื่องเลยนะครับ นี่ อันนี้การดีไซน์ อันนี้เป็นปุ่ม power นะครับ สามารถทำการสแกนมือที่ปุ่ม power ในการปลดล็อกได้ มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง ซึ่งพีชอบในการดีไซน์ของตัวโมดูลกล้องมาก กับกล้องหลังที่ให้มากับความคมชัด สามสิบสองล้านพิกเซลนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้คือช่องใส่ซิมผมสามารถรองรับในการใส่ซิมที่เพียงละสองซิม แล้วก็สามารถทำการเพิ่ม micro SD card ได้อีกหนึ่งช่อง ก็คือทำออกมาได้ดีมากกับตัวนี้นะครับผมกับช่องใส่ซิมเนาะที่ให้เรามาจัดเต็มจริงครับ ด้านล่างก็จะมีพอร์ต Type C มีรูหูฟัง สามจุดห้า ลำโพงจะอยู่ด้านบน หนึ่ง ตัวนะครับผมตัวนี้นะ ในการกดเปิดเครื่องก็กดที่ปุ่ม power ค้างไว้ หนึ่ง ครั้งนะครับ ตัวเครื่องก็จะสั่นนะครับผม หนึ่ง ครั้งเนี่ยบอกเราว่ากำลังเปิดเครื่องอยู่นะครับ ก็คือเขียนว่า Xiaomi นะครับ เป็นโลโก้นะครับ แล้วก็เขียนว่า Android นะครับผมตัวนี้เนาะนี่ ถือว่าทำตัว body ออกมามีความสวยงามจริงครับ นี่ถือว่าสุดจริงครับ ซึ่งพีชอบนะกับตัวนี้กับกล้องหน้าให้มา แปด ล้านนะครับผมกล้องหน้าสามารถทำการใช้งานโหมด Portrait ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังได้นะครับผมตัวนี้ให้เรามานี่พี่ก็ทำการเปิดเครื่องเลยนะครับ พี่ก็ตั้งค่าตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วผมมาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างกับตัวนี้กับ ยู ไอ ของเจ้าตัว Redmi A ห้า นะครับ ซึ่งพี่ชอบมากกับตัว ยู ไอ ในการกดในการทัชหน้าจอถือว่าทำออกมามีความ smooth พอสมควรเลยกับหน้าจอให้เรามา หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับผมกับความคมชัด เอช ดี Plus นะครับผมนี่ทัชดีมากอ่ะติดนิ้วแล้วติดนิ้วได้อย่างลงตัวจริงกับตัวนี้ครับผมซึ่งพี่ชอบมากถือว่า Redmi A ห้า ทำตัว ROM ออกมาติดนิ้วได้ดีพอสมควรเลยในการใช้งานนะครับ บอกเลยว่าหน้าจอสีสันถือว่า work มากสับพีนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ปรับหน้าจอความแสงสว่างสูงสุดก็ปรับได้ แล้วก็ ยู ไอ ก็มีให้เราเยอะแยะมากมาย มีการหมุนอัตโนมัติ มีการเปิดไฟฉายบริเวณด้านหลังของตัวเครื่อง ก็มีให้เรามาครบนะครับผมตัวนี้เนาะ ก็ถือว่า ยู ไอ ทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับ นี่ มันมีความ smooth ในการกดในการ touch จริง มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างกับคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ นี่ อันนี้เป็นตัวรุ่นของผมเป็นตัว Redmi A ห้า นะครับผมกับแรมสามกิกนะครับ บวกเพิ่มอีก ศูนย์จุดสาม กิกเป็นหกกิก กับความจุให้มาผมอันนี้รุ่น base เลยนะ ความจุ หกสิบสี่ กิก กับตัวนี้เป็นตัว Android สิบห้า นะสับพีนะในปี สองพันหก ตัวนี้ก็ยังใช้งานได้เพียงพอมากกับ Android สิบห้า นะครับ นี่อันนี้คือระบบสามารถทำการตั้งค่าตัวภาษานะครับได้นะครับ ผมก็มีให้เราตั้งค่าได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่แล้วก็สามารถทำการใช้ส่วนขยายหน่วยความจำแรมหนึ่งกิกได้สองกิกได้สามกิกได้ในการเพิ่มแรมพัดนะครับ แล้วก็อัปเดตระบบก็อัปเดตง่าย เพราะว่า ROM ของตัว Xiaomi เนี่ยเป็น ROM ที่อัปเดตระบบง่ายๆ แล้วก็อัปเดตความปลอดภัยได้ทุกเดือนผมตัวนี้นะถือว่าอัปเดตได้ดีจริงครับ แล้วก็มีท่าทางในการสัมผัส เช่น การเปิดกล้องเร็วก็มีฟังก์ชันให้เราตั้งค่า อันนี้คือดีมากนะ คือฟังก์ชันที่ใส่ใจผู้บริโภคมากในการเปิดกล้องเร็วโดยการกดปุ่มนะผมที่อย่างนี่ปุ่มเปิดปิดสองครั้งเพื่อไปยังหน้าจอของผมตัวนี้ได้ ถือว่าดีมากในการเข้ากล้องเช่นพี่ปึ๊บปึ๊บแบบนี้ ซึ่งมันดีมากนะ เข้ากล้องบริ work จริงครับ เป็นอะไรที่พี่ชอบมากคือการกด shortcut นี่แหละปึ๊บปึ๊บนี่ครับผมจะเข้าไปยังตัวกล้องให้เราเลยครับผมตัวนี้ถือว่า work มากกับฟังก์ชันที่เข้าได้ง่ายจริงครับผมกับตัว ยู ไอ ที่ Xiaomi ทำออกมาที่ใส่ใจผู้บริโภคจริงครับ แล้วก็ยกขึ้นมาปลุกตัวนี้ก็มีให้เรามาเช่นพี่ทำการควบอยู่พี่ก็ยกขึ้นก็ปลุกหน้าจอขึ้นเลยตัวนี้ก็มีให้เรามาด้วยนะครับ ก็ถือว่าฟังก์ชันและ ยู ไอ ใช้งานได้ดีพอสมควรเลยนะครับนี่อันนี้คือการตั้งค่าเครือข่ายเนาะสามารถทำการใช้งานในการเชื่อมต่อทั้ง Wi-Fi สี่ Wi-Fi ห้า ตัวนี้ก็เชื่อมต่อได้นะครับ แล้วก็ตัวมี Blue Ocean ห้า ให้เรามา แล้วก็สามารถอุปกรณ์ที่แชร์ Hotspot อุปกรณ์อื่นตัวนี้ก็สามารถทำการ support ทั้ง Wi-Fi สี่ และ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ในการแชร์นะครับผมก็ถือว่าเก็บ detail ในการใช้งานได้ลงตัวจริงนะครับ นี่ ทัชดีอ่ะมันมีความ smooth ที่ติดนิ้วได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมแบตก็ให้เรามา ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ หนึ่งวันต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ก็รู้สึกว่าพีเคยสัมผัสตัวนี้มา แล้วก็จะตัว POCO สี่จุดหนึ่ง มา แบตถือว่าอึดจริงครับ หนึ่ง วันเพียงพอแน่นอนต่อการใช้งานนะครับผมนี่อันนี้คือการตั้งค่าหน้าจอและความสว่าง ปรับเป็นธีมมืดธีมสว่างตัวนี้ก็มีให้เราปรับนะครับ ก็ถือว่า ยู ไอ ทำออกมาได้ดูดีพอสมควรแล้วก็ปรับเป็น auto ในหมวดสว่างได้นะครับผมก็มีให้เราแล้วก็ปรับเป็นหมวดหน้าจอล็อกก็มีให้เราในการปรับ ก็ถือว่า ยู ไอ เยอะแยะมากมาย แล้วก็การปรับตัวอัตรา refresh rate ของหน้าจอก็ปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ไปเลยนะครับผมในอันนี้การปรับเป็นสูงสุดนะครับซึ่งก็ปรับได้ง่ายมาก พี่รู้สึกว่า ยู ไอ ทัชกดมันมีความ smooth จริงครับ กับตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าสุดจริงนี่ เฮ้ย มันโอเคมากอะทัชกดอะถือว่า work จริงครับ แล้วก็ ยู ไอ ก็สามารถ support แอปพลิเคชันศูนย์ Thai แอปธนาคารแอปตัวนี้สามารถทำการ support ได้นะครับ มาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรบ้าง กับกล้องหลังที่ให้มาความคมชัด สามสิบสอง ล้าน แล้วก็กล้องหน้าให้มา แปด ล้านนะครับ ซึ่งพีชอบกับตัวกล้องมาก ถือว่าตัวกล้องเนี่ยทำออกมามีความสวยงามจริงครับ เก็บ detail ของตัวกล้องแล้วก็การ auto focus ของกล้องหลังก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างลงตัวมากเลยครับ นี่โหสีสันมันมีความสวยงามจริงครับ ถือว่าเก็บ detail ของตัวกล้องออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับ นี่แล้วก็ถ่ายที่ Ultra ผม เอช ดี ก็ถ่ายที่ความคมชัดได้ผมสูงสุดคือ สามสิบสอง พิกเซลผมก็ถ่ายนะครับผมนี่ครับ ก็มีในการจับโฟกัสของเราได้ง่ายนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริง แล้วก็วิดีโอก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ อันนี้คือภาพบุคคลนะครับ ยู ไอ ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้นะ นี่ใช้งานได้ง่ายมากนะครับ บอกเลยว่า work แล้วก็โหมดกลางคืนก็มีให้เราด้วยนะครับผมแล้วก็มีภาพบุคคล การทำ portrait ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันให้เราเยอะแยะมากมายมาดูว่าตัวกล้องหน้าเป็นอย่างไรบ้าง โห กล้องหน้าอย่างเจ๋งอ่ะ กล้องหน้าสามารถทำ portrait หน้าชัดหลังเบลอได้นะครับ นี่ เฮ้ย ชัตเตอร์กดง่ายมากเลยอ่ะ เอาตรงนั้นเป็นแบบที่ใช้งานได้ง่ายแล้วก็ฟังก์ชันก็ถือว่าควบคุมได้จบจริงครับกับตัวนี้นะ ซึ่งพี่ก็ไปสัมผัสกับตัวกล้องหน้ามาบอกเลยว่ากล้องหน้าตัวนี้สำหรับพี่นะแปดล้านก็ถือว่าเพียงพอ แล้วก็มีการถ่ายตัว portrait หน้าชัดหลังเบลอตัวนี้ก็มีให้เรามาเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงครับ กับงบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท กล้องสีสันดีมากเลยอ่ะโห มันมีความคมชัดแล้วก็เก็บ detail ของกล้องออกมาได้สมบูรณ์แบบมาก ถือว่าคุ้มนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ ทัชดีมากเลยอะตอบสนองของหน้าจอมันมีความ smooth ในการกดในการ touch และการตอบสนองจริงนะครับผม ซึ่งพี่ก็สัมผัสมาถือว่าใช้งานได้อย่างเพียงพอนะครับผมกับตัวนี้นะครับ นี่ touch ดี touch ดีแล้วก็ทุกอย่างคือเป็นตัวที่ครบจบครับ ใช้งานได้ง่ายนะครับ ซี พี ยู ก็เล่นเกมปรับเป็นค่า default ต่ำๆก็เพียงพอเนาะกับตัว ซี พี ยู Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ Octa Core ซึ่งพีทำการแกะกล่องตัวนี้มา พี่รู้สึกว่าเป็นมือที่น่าใช้งานจริงนะในปี สองพันหก เพราะว่าสเปคกับงบตัวนี้ให้มาถือว่าเพียงพอมาก ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์นะในการสั่งซื้อที่พีทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พีให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่อง PrePlay ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ